ไม่รู้อ่ะกินข้าวมันเห็นข้าวมาแล้วนี่ใช่ปะเป็นสติกเกอร์เป็นเบบกต้มหมูอันีนดเด็กชอบเล่นน่ารักไหมอาบออกไห้วงฮะล้างไม่ออกเตอยั่ไม่ได้อาบน้ำอ,อ,อาบทำไมออกอะทไมเราล้างไม่ออกอะ เราอาบ,บอย่ามา,เ,าเ,เราอบปกปกปกาบผมบอกเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยเฮ้ยเราอาบน้ำจริงแต่มันน้ำไม่ออกอ่ะเ,อเราไม่ได้แบตั้งใจถูก,ก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมาเล่นเอ็นนี้ดีกว่าหาอะไรเล่นดิ <c oughs> ละเราจะเดินไปหาต้อนบินแบ

แลวน้าโหดมันหาเคยดูโหดมันใช่เคยเคยมันตงมีกิ้ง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  เจอกันเลยไม่ได้ละ่อพาร์ทสักัะข้ไงอาพี่มันปล่อยก่อน